เอาไปให้ใครเหรอคะเนี่ย
ให้ผู้หญิงที่ผมรักครับ ยินดีด้วยครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
วันนี้เราอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันมาครบ99วันไง คุณกินข้าวมาหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
กินกับใครมาเหรอ
กินกับพี่การน่ะ พี่การเขาขอฉันเป็นแฟนน่ะ
ดอกไม้ก็ไม่มี แหวนก็ไม่มี ไม่บอกรักคุณด้วยซ้ำ แบบนี้มันจะดีเหรอ
ทั้งดอกไม้ทั้งแหวน ทั้งคำบอกรัก ฉันเคยได้มาหมดแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ความรักไปตลอดรอดฝั่งได้เลย ฉันเลิกเชื่อเรื่องแบบนั้นมานานแล้วแหละ
ไม่เป็นไรหรอก ผมซื้อดอกไม้ให้คุณเองนะ แหวนด้วยก็ได้นะ แล้วก็ ผมรักคุณ ให้ผมบอกรักคุณบ่อยๆยังได้เลย
ผมดูเหมือนโอเคนะ แต่จริงๆ ผมไม่โอเค ผมอยากถามคุณว่า ทำไมไม่ใช่ผม จุ๊บแจง ทำไมคุณถึงยอมรับความรักแบบนั้นล่ะ
ตันตัน
ฮะยีราฟ
<laughs> บอกมาก่อนว่าซื้อของแบบนี้มาเนี่ย ดูเป็นเด็กๆไหม
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยซื้อมาให้ฉันไม่ใช่เหรอเอามานี่สิ นี่
คุณชอบใช่ไหม
ชอบน่ารัก
ดีใจจังเลยที่คุณชอบผมรู้ใจคุณน่ะ
เฮ้ยเต้าหู้ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยปล่อยเต้าหู้ ทำอะไรเนี่ย
โอ๊ย
เต้าหู้ปล่อยเดี๋ยวนี้
ก่อนจะจบ ฉันอยากรู้อีกเรื่อง ผู้หญิงอย่างน้าใจไม่ใช่สไตล์ที่คุณชอบเลย ที่คุณคบกับน้าใจ เพราะน้าใจเขาเชื่องกว่าฉันใช่ไหม
พอได้แล้วคริส
ใจ
กลับมาเถอะ
ใจอย่าเพิ่งไป ท่านประธานยังอยู่ ใจต้องแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะ ใจอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ เราต้องทำสิ่งที่ควรทำ
อย่าใช้อารมณ์เหรอ คุณไม่เห็นว่าเธอจะร้องไห้อยู่แล้วอะ สิ่งที่ควรทำคุณทำเองอะ
เต้าหู้ ปล่อย